เข้าไปพบกับห้องใหม่ของพวกเราเลยค่ะทุกคนยังกะรีสอร์ทเลยนะคะ เชิญค่ะทุกคนเข้ามาด้วยกันเลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เข้าไปพบกับห้องใหม่ของพวกเราเลยค่ะทุกคนยังกะรีสอร์ทเลยนะคะ เชิญค่ะทุกคนเข้ามาด้วยกันเลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้นะคะซอกับที่บ้านก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูทางเดินไม้นะคะ ที่ renovate เสร็จแล้วตกแต่งเสร็จแล้วนะคะว่ามันสวยขนาดไหนทุกคน มันเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เสร็จสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบภายในคลิปเดียวนะคะ แล้วก็เรียบร้อยหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็หมูปิ้งด้วยนะคะ หมูปิ้ง ขอยอดไลค์หน่อยแล้วลูก ขอยอดไลค์หน่อยครับผม วันนี้มาขี่จักรยานครับผม ขอยอดไลค์หน่อยครับ ค่ะ ทุกคนคะเราไปชมคลิปกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าพวกเรานะคะ มีความตั้งใจทำกันขนาดไหนนะคะ ไปชมทุกขั้นตอนเลยค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ เปิดประตูบ้านออกมาเห็นแบบนี้ตกใจเลยนะคะ ทุกคนสูงขึ้นฟ้าเลย โอ้โห เขาจะเอาซีเมนต์ลงมาเทตรงนี้ค่ะ ลงมาเทตรงพื้น หนูเคยเห็นอยู่ที่บ้านเรามันจะเป็นรถซีเมนต์นะที่มันเป็นถังอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เอามาเทลงเนาะ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนดูนี่ สูงมากเลยค่ะ สูงไหมชอบไหม ชอบไหมรวย รวยดูคนนู้นสิ เราจะมีพื้นซีเมนต์แล้วนะ รวยชอบไหม ทอง ทอง ชอบไหม ชอบชอบชอบ ชอบชอบ ชอบมากเลย จะได้ไม่ต้องเหยียบดินตรงนี้ โอ้โห ชอบไหม ชอบครับ เลยบอกอ้าวทองก็ชอบเหรอทองชอบไหมคะทองชอบครับ ขอบคุณครับ พื้นเสร็จแล้วนะคะลาดพื้นเสร็จได้ประมาณ2วันค่ะก็ใช้งานเรียบร้อยนะคะทุกคนพ่อปูก็เดิน นี่ค่ะลากรถเข็นเอารถเข้ารถออกตรงนี้ค่ะแล้วก็เข็นไก่ไปไก่มานะคะไม่มีดินเหนียวติดเข้าบ้านเลยค่ะ เขาลาดพื้นเสร็จนะคะ ก็จะมาขึ้นหลังคาค่ะตอนนี้นะคะกำลังมุงหลังคาออกมาค่ะมุง เขาเรียกว่าเนี่ยค่ะต่อออกมาตรงหน้าบ้านนะคะให้ฝนมันไม่สาดเข้าบ้านค่ะ ให้มันมาสุดตรงนี้กำลังขึ้นอยู่นะ ตอนนี้ราดพื้นซีเมนต์เสร็จแล้วนะคะซอก็จะพาทุกคนมาใส่สิ่งสุดท้ายค่ะใส่อันนี้ก็คือบ้านเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะคราวนี้ก็คืออันนี้จะเป็นหินภูเขาค่ะทุกคน เห็นภูเขาไหมที่มันมีก้อนหินบนภูเขามันจะมีหินแข็งๆอะค่ะนั่นแหละค่ะเนี่ยเขาก็ไปทุบลงมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาเหลาเอามาทำอะไรไม่รู้ค่ะทำให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะทุกคนให้เป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็เอามาเรียงที่บ้านค่ะครั้งแรกก็จะใส่ปูนลงไปก่อนอันนี้เป็นปูนนะคะเทปูนลงไปก่อนครั้งแรกแล้วก็เอาแผ่นหินนะคะ มาวางๆค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นลายๆนี่ทางเดิน นี่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คุณลุงกำลังหยอดปูนลงไปอยู่นะคะ ให้มันเต็มค่ะ ทำง่ายเนาะ เราก็จะมีที่เหยียบนะคะทุกคนที่เหยียบแบบมีลวดลายค่ะ <laughs> ที่ไม่ต้องใช้ไม่ใช่พื้นซีเมนต์นะคะ นี่มีลวดลาย นี่ หยอดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจนเสร็จเลย ข้างนอกนะคะราดพื้นซีเมนต์เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะทุกอย่างนะคะห้องก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างเดียวค่ะนั่นก็คือติดม่านนะคะตอนนี้กำลังจะมาติดม่านกันค่ะแล้วก็ทุกคนดูม่าน ม่านมีแต่อันสวยๆม่านเยอะมากๆออกโทนขาวกับโทนครีมนะคะแล้วก็อยากจะขอโอกาสนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ FC ท่านหนึ่งพี่สาวคนหนึ่งนะคะที่ส่งม่านมาให้พวกเรานะคะเป็นของขวัญวันขึ้นห้องใหม่ค่ะปกติเขาขึ้นบ้านใหม่เราขึ้นห้องใหม่นะคะทุกคนและนี่ก็คือของขวัญที่พี่เขาส่งมาให้นะคะหลายอย่างมากมายมากๆเลยค่ะอันเนี้ยเราไม่ได้มารีวิวขายของนะคะพี่เขาก็ไม่ได้ขายของค่ะพี่แต่ว่าก็ติดตามแล้วก็มีน้ำใจมีความรักมีคิดถึงนะคะก็เลยพวกเราทำห้องใหม่เหรอพี่เขาก็เลยซื้อม่านมาฝากนะคะส่งมาฝากค่ะหลายอันมากๆเลยค่ะขอบคุณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวซอจะพาทุกคนติดม่านสวยๆพอเราติดเสร็จแล้วนะคะซอจะพาทุกคนเดินชมห้องค่ะห้องที่เป็นทางไม้นี่แหละเราตกแต่งกันตรงไหนบ้างแล้วก็ห้องของพี่ชินกับซอนะคะข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้มันน่ารักกว่าเดิมค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวรอชมกันนะคะแล้วเราก็จะมาสรุปว่าเราใช้งบประมาณในการทำพวกนี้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 นะคะอยู่ประมาณเท่าไหร่ค่ะโอเคค่ะลงมือติดม่านกันก่อนนะคะ ทุกเกมหมดเทต้อง
이거요.
อีกก็
겨울 따뜻해요. 여름 시원해요. 색 깔.
นี่
응.
พี่เขาส่งมาให้อันนี้ของพ่อปู่แม่ย่าค่ะ ที่ห้องพ่อปู่แม่ย่า
아유, 감 사합니다.
มีสองสีพี่เขาก็ส่งบอกว่าเลือกเลยว่าจะติดสีไหนก่อนแม่ย่าบอกว่า
아우, 예 쁘 다.
ฤดูหนาวติดสีนี้ ส่วนฤดูร้อนแม่จะเปลี่ยนมาเป็นสีนี้ค่ะทุกคน
와
เยอะมากนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้สบายเลย
예 뻐.
โอเคค่ะลงมือกันเลยค่ะทุกคนมีแต่อันสวยๆลายดิ
<laughs>
ลายงามมากเลยค่ะ
예뻐.
ดูอันนี้เป็นม่านห้องพระดูของคุณชินกับคุณซอโอ้
이것도 예 쁘다.
ตื่นเต้นนะทุกคน อันนี้ของประตูหน้าบ้านค่ะ ประตูหน้าบ้าน ตรงนี้ไงทุกคนประตูบ้านใหญ่
와, 예쁘다.
เนี่ยค่ะสวยมาก พี่เขาใจดีมากนะคะ พี่สาวคนนี้เขาบอกให้ซอเลือกสีได้ด้วย <laughs> โอเคค่ะทุกคน อันนี้เป็นม่านหน้าต่างสองแมวค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหน้าต่างสองแมวคืออะไร เดี๋ยวจะพาทุกคนดูนะคะ โอเค เราลงมือติดกันเลย ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะเราช่างทั้งสองท่านนะคะ
그거 틀어 줘야지.
ก็ได้ขึ้นราวเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นราวเสร็จเราก็จะเริ่มขึ้นผ้าม่านกันค่ะทุกคน
잠 깐 공을 이렇 게
ช่างฝีมือดีนะคะ คนที่ฝีมือเก่งที่สุดจะเป็นเสื้อสีนี้นะคะ ทุกคนเป็นคุณเจคลินนะคะ ก็คือคุณพ่อพลูนั่นเองนะคะ แล้วก็รองลงมาที่เป็นลูกมือนะคะ ฝีมือดีเยี่ยมเหมือนกันค่ะ แต่ทำช้ามากเลยนะคะ คนนั้นเพราะว่าเน้นงานฝีมือค่ะ แล้วก็ต้องละเอียดยิบดีๆนะคะ ก็คือต้องเป๊ะๆเป๊ะๆนะคะ ก็เลยทำออกมาช้านิดนึงนะคะ นั่นก็คือคุณชินจังฮักนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ส่วนคนที่ทำไม่เป็นเลยนั่นก็คือ ซอยอนนะคะ คุณสุภัยพรนั่นเองนะคะทำไม่เป็นเลยค่ะ เราถนัดสวนผักนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำกับข้าวนะคะ
잡아줘야 지.
ทางงานด้านนี้นะคะ เรามั่วๆได้ค่ะ แต่ถามว่าทำออกมาแล้วมันดีไหมไม่ดีค่ะ ไม่ดีเลยนะคะ แต่มั่วซั่วได้นะคะ เชิญทุกคนเข้าไปพบกับห้องใหม่ของพวกเราเลยค่ะทุกคนยังกะรีสอร์ทเลยนะคะ เชิญค่ะทุกคนเข้ามาด้วยกันเลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ มาเลยค่ะทุกคนพอเราเดินเข้ามาครั้งแรกนะคะ เราจะเจอม่านก่อนนะคะ มีม่านแบบบางๆนะคะ แล้วก็แบบหนาๆค่ะทุกคน PFC ส่งมาให้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะทุกคนเปิดม่านก่อนนะคะ เราก็เดินเข้ามาเลยค่ะ ก็จะมาเจอกับโต๊ะทำงานของซอค่ะ ทุกคนสวยไหมคะ และนี่ก็คือทางเดินไม้ที่เรารีโนเวทนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพวาดนะคะ เดี๋ยวซอพาทุกคนมาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะจะเป็นภาพวาดอยู่ในห้องนอนของพวกเราเนิ่นนานมาแล้วนะคะ ก็ย้ายเอาออกมาไว้ข้างนอกค่ะทุกคนเป็นภาพวาดนะคะ จากเพื่อนพี่ชินค่ะ เพื่อนพี่ชินเอาให้เป็นของขวัญนะคะ ของขวัญนานมาแล้วค่ะหลายปีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปแบบนี้นะคะ ทุกคนสุดยอดเลยค่ะ เราก็จะเจอกับม่านที่มีลวดลายสวยงาม ทุกคนดูม่านสวยมากนะคะ มีชั้นแบบบางๆ แล้วก็มีแบบหนานะคะ แล้วก็จะเจอกับโต๊ะทำงานของซอ เดี๋ยวซอจะเล่าเรื่องโต๊ะทำงานให้ฟังนะคะ อยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ว่าซอมีโต๊ะทำงานเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อก่อนซอก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ เล็กๆนั่งกับพื้นนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ทุกคนเคยเห็นคลิปเปิดบ้านไหมซอก็จะมีโต๊ะทำงานเล็กๆของซอนะคะพ่อปู่ทำให้น่ารักน่ารักนั่งทำงานค่ะ นั่งแบบว่าตัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็เขียนงานขายผักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนนั่งไปเลยปี 2 ปี 3 ปีนะคะ ทุกคนอยู่ดีเริ่มปวดหลังนะคะทำงานสวนไม่ปวดหลังเท่ากับนั่งพื้นนะทุกคนนั่งขัดสมาธิแล้วอยู่เงี้ยแล้วหลังเราอ่ะมันเริ่มปวดนะคะ คราวนี้ซอก็เลย ซื้อโต๊ะนะคะ ทุกคนโต๊ะทำงานอย่างจริงจังค่ะ จริงจังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ซื้อเก้าอี้มาด้วยค่ะ นี่ค่ะ เก้าอี้นะคะเขาซื้อมานะคะ มันเซลล์โต๊ะอันนี้มันก็ลดราคาค่ะ โต๊ะทำงาน 900 บาทค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ ก็เป็นเก้าอี้ใส่ทำงานเหมือนกันค่ะ อันเนี้ย 1,200 บาทเก้าอี้ตัวเดียวนะคะ แพงกว่าโต๊ะอีกค่ะ อันนี้ลดราคาแล้วนะคะ อันนี้ 900 บาท อันนี้ 1,200 บาทค่ะ ทุกคนมาดูโต๊ะทำงานซอใกล้ๆไหมคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มีโน้ตบุ๊กค่ะ นานมาแล้วตั้งแต่ทำ YouTube แรกๆนะคะแม่ย่าซื้อให้ค่ะ แล้วก็มีโคมไฟ มีพัดลมค่ะ อันนี้เป็นของขวัญจาก PFC ของขวัญจาก PFC ทุกคนอย่าตกใจนะคะ เยอะไปหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญจาก PFC นะคะ เก็บรวบรวมทุกอย่างไว้แล้วเราก็เอามาตั้งทำเป็นโต๊ะนะคะ อันนี้ของเรา อุ๊ย มีของเราด้วยค่ะทุกคน เพิ่งจะมีของเราชิ้นแรก อันนี้ของซอค่ะ อันนี้ของซอนี่ PFC ซื้อมาฝากนะคะ การ์ดจาก PFC นะคะ แล้วก็จะมีโน้ต มีปากกานะคะ มีอะไร มีตะกร้าด้วย ตะกร้าของ PFC ซื้อมาฝากด้วยนะคะ โอ้เยอะเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ คือ โต๊ะทำงานของโซนะคะแล้วก็จะมีป้ายนะคะแห่งความน่าภูมิใจนะคะมีป้าย Subscribe นะคะ ป้ายที่ YouTube ส่งมาให้นะคะก็มาติดไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็มุมนี้ก็จะมีดอกไม้ จากดอกไม้จาก PFC ท่านหนึ่งนะคะส่งมาให้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านหน้าต่างสองแมวทุกคนคะสองแมวคือทำไมถึงเรียกว่าหน้าต่างสองแมวจะเปิดมาปุ๊บ ก็จะเจอตรงนี้ค่ะบ้านแมว มีบ้านโอ้ยรวยเห็นไหมทุกคนส่องแมวได้จริงๆด้วยรวย รวยนี่ค่ะเขาเรียกว่าหน้าต่างสองแมวของซอนะคะนี่อยู่ใกล้ๆกันค่ะ แมวชื่อรวยเงินทองนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างค่ะส่องข้างนอกนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ค่ะวิวสวนของเรานะคะนี่ก็จะส่องออกไป โอ้สวนผักของเราอยู่ตรงนี้นี่เองใครทำอะไรอยู่สวนผักนะนี่นะคะปีหน้านะคะเราจะทำสวนกันแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นค่ะสองที่นะคะไม้นี้ก็เป็นดอกไม้ค่ะดอกไม้เป็นภาพวาดเนาะหรืออะไรไม่รู้ซอเรียกไม่ถูกค่ะมี PFC ส่งมาให้เหมือนกันจ้า <laughs> เยอะเลย เยอะเลยนะคะของ PFC แล้วก็ตรงนี้นะคะตอนแรกทุกคนเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังก็กะว่าทำห้องนี้มาเอาไว้เก็บของแล้วก็เก็บเสื้อผ้าคราวเนี้ยพอเห็นห้องมันสวยแล้วนะคะก็เลยเกิดการเปลี่ยนใจค่ะไม่อยากเอาเสื้อผ้ามาเก็บไม่อยากเอาของมาวางให้มันรกๆนะคะอยากเอาไว้เป็นที่โล่งๆแบบนี้เวลามีแขกมาก็นอนตรงนี้ได้มีพ่อมีแม่มาก็นอนตรงนี้ได้นั่งเล่นตรงนี้นั่งทำงานตรงนี้ได้นะคะเกิดการเสียดายห้องค่ะก็เลยโอเคเปลี่ยนใจแล้วนะคะไม่เอาเสื้อผ้ามาลงแล้วค่ะนอกจากว่าวันหนึ่งนะคะถ้าซอมีลูกขึ้นมาอาจจะมีของเด็กๆใช่อาจจะมีของน้องอะไรอย่างนี้อยู่ตรงโซนนี้ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยเปลี่ยนใจตอนแรกกะว่าตรงนี้ จะทำเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าเอาของออกมาเก็บตรงนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะคะตรงนั้นคืออะไรเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตรงมุมนี้นะคะก็จะทำเป็นมุมออกกำลังกายค่ะมีที่ปั่นจักรยานค่ะเป็นเครื่องออกกำลังกายในห้องไม่ยากขนออกมาตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพเป็นไม้กั้นห้องของคนเกาหลีสมัยก่อนของแม่ย่า พ่อปู่ค่ะมีมานานแล้วค่ะขนออกมาเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะมันเป็นถักอะไรไม่รู้ทุกคนเขาถักกันเป็นเนี่ยเป็นเส้นเป็นเหมือนคล้ายๆเส้นด้ายค่ะแล้วก็ แบบถักๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอกไม่ถูกอะค่ะเรียกไม่ถูกเนี่ยเป็นเส้นด้ายแล้วก็เหมือนเย็บเย็บไปนะคะแล้วมันก็เป็นรูปแบบนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะอันนี้เก่าแก่มากเลยนะคะก็เลยเอาออกมาประดับไว้ตรงนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องนวดอันนั้นก็เป็นจักรยานปั่นค่ะ นี่ค่ะมุมนี้เป็นมุมออกกำลังกายอันนี้เป็นเครื่องอบตัวค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องแม่ย่านะคะผ้าม่านติดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นประตูใหญ่ ประตูใหญ่ที่เปิดทะลุออกไปปุ๊บก็มาที่ห้องออกกำลังกายตรงนี้เองค่ะ นี่นะคะ ติดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะผ้าม่านสีฟ้า แม่ย่าบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาไว้เปลี่ยนหน้าร้อนจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีฟ้าสรุปว่าใช้หมดเลยค่ะ เอาผ้าม่านสีฟ้ามาทำเป็นฉากกั้นนะคะ พวกราวเสื้อผ้าค่ะ อันนี้ก็เสื้อผ้านะคะนี่ ฉากกั้นไว้ให้ดูไม่รก เนี่ยเสร็จแล้วจ้าทุกคน
เราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูในห้องของซอกับพี่ชินนะคะพอเคลียร์ทุกอย่างออกแล้วนะคะทำนู่นทำนี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ
เราเดินจากข้างนอกนะคะ เข้ามามันจะเป็นประตูใหญ่นะคะ นี่ก็จะเปิดม่านได้เลยค่ะ ทุกคนสวยไหมทุกคนดูวิวข้างนอก นี่ตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะทำงานของซอ
นี่ซอก็อยู่บนที่นอนนะคะ เราตื่นเช้ามา เราก็ ไม่ต้องเดินออกไปดูข้างนอกนะคะ เราก็มองออกไปอย่างนี้เลยค่ะ เราก็จะเห็นสวนผักของเรา เห็นเล้าไก่วันไหนฝนตกนะคะ มีหิมะหรือเปล่า มีหมอกลงไหม ก็นอนดูวิวตรงนี้สวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูดิคะ ห้องเล็กๆ แต่จัดไปจัดมามันน่ารัก น่าอยู่มากเลยค่ะ นี่ก็เป็นมุมนั่งแต่งตัวของเรานะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โต๊ะเครื่องแป้งของซอก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นที่นอนค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะนั่งนะคะ นั่งตรงนี้นะคะ แต่งตัวเก็บของกันอยู่ตรงมุมนู้นนะคะ และมุมนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าสีเขียวจำได้ไหมคะ เดี๋ยวซอจะพาไปดูตู้เสื้อผ้าสีเขียวหายไปไหนนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนค่ะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ค่ะ ประตูหน้าบ้านนะคะ เปิดเข้ามามันอาจจะตรงกับเตียงนอนใช่ไหมคะ อันนี้เราก็มีวิธีแก้ค่ะมี PFC นะคะ ส่งอันนี้มาให้ซอค่ะ ก็คือเป็นดวงตานะคะ ทุกคนเป็นเครื่องรางที่มีความเชื่อกันว่าจะป้องกันนะคะ อำนาจมืดจากสิ่งชั่วร้ายค่ะ มันเนี่ยค่ะ อันนี้คือดวงตานะคะ ทุกคน ทำจากกระจกแก้วสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ป้องกันจากในตา ป้องกันปีศาจ ป้องกันสิ่งที่มุ่งร้ายคอยจะจับจ้องนะคะ คำพูดเหยียดหยามจากผู้ไม่ประสงค์ดี จะช่วยป้องกันตัวเองจากสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ทุกคนของขลังเรานะคะ <laughs> ตั้งอยู่ปะทะกับหน้าประตูเลยค่ะ
ก็จะเป็นที่สุดท้ายนะคะ ที่จะพาทุกคนดูนะคะ ห้องนี้นะคะต้องน่ารักมากๆนะคะ ทุกคนต้องชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก่อนเราจะเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอตุ๊กตาตัวใหญ่ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของน้อง FC นะคะ วัย 12 ขวบนะคะ
ส่งมาให้เป็นของขวัญนะคะ มากเลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้นะจ๊ะ ค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวซอจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องนี้ค่ะ ห้องนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นห้องพระแล้วก็ใช้ทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนดูฝั่งทางซ้ายก่อนดีกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวพาดูตู้เสื้อผ้า อันนี้เป็นม่านค่ะ โอ้ยทุกคนจ๋ายังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่สาวเนาะ พี่ FC ท่านนี้จริงๆ ส่งม่านมาให้ในห้องพระด้วยนะคะ ทุกคนดูในห้องพระก็มีห้องมีม่านกั้นระหว่างที่เก็บเสื้อผ้ากับที่นั่งสมาธินั่งไหว้พระอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องเสื้อผ้า นี่ทุกคนเห็นไหมเสื้อผ้าตัวนี้แหละราวนี้แหละค่ะ ที่คุยกันว่าจะย้ายเอาออกไปไว้ห้องใหม่นะคะ แต่พอเห็นห้องใหม่มันสวยปั๊บก็เลยหุยเสียดาย ถ้าเอาของไปเก็บมันคงจะดูไม่สวยก็เลย ไปซื้ออันนี้มาค่ะ ทุกคนเนี่ย อันนี้มาเขาจะฮิตกันมากที่เกาหลีอ่ะมันใช้ดีมาก มันไม่ต้องเกะกะเหมือนตู้เสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเจอฝุ่นเนาะมันไม่ได้เก็บไว้ในตู้ตู้สีเขียว ตู้สีเขียวซอย้ายเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็ใช้ม่านปิด นี่ม่านที่พี่เขาส่งมาให้เรา เราก็ใช้นะคะ นี่นะทุกคนดูม่านนะสวยมากเลยค่ะ กันไว้นะคะ แล้วเรามาดูห้องพระนะคะ ทุกคนคะซอก็จะพาทุกคนดูอันนี้ ที่เห็นสวยๆเนี้ยไม่ได้ซื้ออะไรมาประดับบ้านนะคะ แต่ว่าเป็นการ์ดจาก PFC ส่งมาค่ะ ทุกคนดูสวยมาก นี่คือการ์ดนะคะ อันนี้การ์ดใบที่1ใบที่2ใบที่3เขียนมาหาตลอดเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็การ์ดค่ะ นี่การ์ดใบที่5มีข้างในด้วยของในข้างในก็มี แล้วก็การ์ดใบที่6ที่7ที่8ที่9คือหลายอันมากๆนะคะ แล้วก็สวยมากค่ะ จนไม่สามารถที่จะเก็บใส่กล่องไว้ได้
ทุกคน
อันนี้ก็การ์ดนะคะเนี่ย การ์ด1ใบนะคะ เปิดออกมาเป็นดอกไม้ช่อใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็การ์ดค่ะ อันนี้ก็การ์ดค่ะ มีแต่ใบสวยๆ แล้วก็มีอยู่ในนี้อีกนะคะ ในกระป๋องตรงนี้ค่ะ กระป๋องเก็บการ์ดอีกนะคะ มีเยอะจริงๆค่ะ การ์ดสวยไหมทุกคน นี่ก็เป็นห้องพระค่ะ ที่ตกแต่งไปด้วยการ์ดนะคะ หลากหลายอย่างนะคะ ไม่สามารถเก็บลงกล่องได้ เพราะว่ามันมีแต่อันสวยๆค่ะทุกคน ดูสิคะ เดี๋ยวซอจะเอาออกมาอ่านให้ทุกคนดูสักใบสองใบนะคะ สวัสดีค่ะคุณซอ พี่ส่งของขวัญกับการ์ดสวยๆมาให้คุณซอตลอด1ปีที่ผ่านมา พี่ต้องขอขอบคุณที่ทำคลิปวิดีโอดีๆ แบบที่คุณซอทำมาตลอด เป็นช่วงโควิด ที่ไม่ได้ไปไหน แต่คลิปของคุณซอทำให้ทุกวันของพี่มีความสุข มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้ม ขอบคุณมากๆ ถ้ามีโอกาสจะไปหาคุณซอแน่นอน ขอบคุณค่ะบนหัวนอนแม่ย่าก็มีการ์ดเหมือนกันนะคะ ซอก็มีการ์ดของแม่ย่าพ่อปู่ก็มีการ์ดเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ การ์ดเขียนมาเป็นภาษาเกาหลีนะคะ มีแต่อันสวยๆทุกคนไปดูใกล้ๆดิ มันน่ารักมากเลยนะคะ เหมือนเราเข้าสู่โลกการ์ตูนนะคะ อีกโลกใบหนึ่งนะคะ ดูดิมันเป็นสวนดอกไม้ทุกคนดูการ์ดใบนี้งามมาก งามงาม สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย ดูดิคะงามมาก ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ก็เป็น <laughs> ของ FC นะคะวัย12 ขวบเหมือนกันค่ะ ของขวัญที่ทุกคนดูงามไหม การ์ดห้องพ่อปู่แม่ย่าค่ะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ PFC น้องๆ FC นะคะ คุณลุงคุณป้านะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ที่พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะคะ คอมเมนต์อวยพรพูดให้กำลังใจนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับพวกเรานะคะ ก็ไม่ลืมนะคะ อ่านแล้วก็เก็บมาใส่ใจไว้นะคะ เก็บมาใส่ไว้ในความรู้สึกนะคะ ไม่เคยลืมนะคะจำได้หมดนะคะ ว่าพูดอะไรกันบ้างนะคะค่ะอะไรสิ่งดีๆแล้วก็เก็บมาค่ะ เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บไว้กับตัวเองนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นหิ้งค่ะ <laughs> หิ้งการ์ดนะคะ ทุกคนดูพ่อปู่มาทำให้ค่ะ นี่ทำให้ เดี๋ยวจะทำอีกอันนึงค่ะ เพราะว่ายังมีการ์ดอยู่ในกล่องอีกนะคะ เยอะมากเลยค่ะ จะทำอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่2แล้วก็วางการ์ดค่ะ ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาซอจะมาแจ้งเนาะว่าทำบ้านไปนะคะใช้เงินหมดเท่าไหร่คะทุกคน โอเค ไปนั่งคุยกันข้างนอกนะคะ นี่นะนี่ก็คือโต๊ะอีซอยอนนะคะ ทุกคนไม่ใช่คิมซอยอนนะคะ <laughs> ประธานขายผักแห่งแดนกิมจีนะคะ ทุกคนขายผักไทยแห่งแดนกิมจีจะมาบอกราคาค่ะ มาบอกราคาทำบ้านจ้ะนี่ราคาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราทุกคนที่ช่วยกันทำงานนะคะ ไม่ว่าจะด้านไหนก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะด้านงานสวน งานร้านอาหารนะคะ งาน YouTube นะคะ ทุกคนนะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ เก็บหอมรอมริบนะคะ เพื่อสร้างอนาคตเล็กๆด้วยกันขึ้นมานะคะ ทุกคนเป็นน้ำพักน้ำแรงของพวกเราเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ เป็นยอดเงินทั้งหมดนะคะทุกคน เหมือนกำลังจะมาพูดเรื่องเงินบริจาคเลยนะคะ ว่ายอดได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่นะทุกคน ก็คือยอดทำบ้านทั้งหมดรวมแล้วนะคะเบ็ดเสร็จนะคะสำหรับซอก็มองว่า เฮ้ยถ้ายอดนี้นะคะ ก็สามารถทำบ้านโมเดิร์นนะคะ บ้านหลังเล็กๆ ได้หลังหนึ่งเลยที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยมันไม่ได้นะคะ ยอดเนี้ย ถือว่าถูกมากสำหรับคนเกาหลีแม่บอกคือเรทเงินมันต่างกันนะคะ ทุกคน แม่อยากบอกว่าถูกมากลูกแบบเนี้ย ยอด 720,000 บาทนะคะ ทำห้องนี้สวยๆทำหลังคาเพิ่มใส่หลังคาเพิ่ม แล้วก็ได้ราดพื้นซีเมนต์ด้วยนะคะ ราดพื้นซีเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ราดไปตรงนู้นด้วยนะคะ ตรงเล้าไก่ด้วย ได้เดินได้เข็นผักได้นั่งมัดผักได้ลากรถเข็นทำงานค่ะวันนี้นะคะซอก็อยากจะมา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆสำหรับกำลังใจสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ พวกเรานะคะก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตนต่อไปนะคะ ปีนี้ก็ได้ห้องเล็กๆนะคะ ก็เสร็จพร้อมสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับพวกเราก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเผื่อวันหน้ามีลูกมีเต้าก็ใช้ห้องนี้นะคะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะคะ ก็ไม่ต้องได้ทำไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะเราก็จะตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนต่อไปนะคะ เดี๋ยวซอนนะคะจะออกไปลาทุกคนข้างนอกนะคะ พร้อมกับครอบครัวนะคะ ทุกคนกำลังซ่อมบ้านเล็กๆน้อยๆอยู่ค่ะ ไปลากันนะคะ
기다리래.
คิดได้เยอะๆโอป้า สวัสดีค่ะ
FC 같이.
안녕.
มาด้วย
로이.
ขอบคุณคำจำมินา FC เนาะ
감사합 니 다.
ค่ะ พวกเรานะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะ ทุกการติดตามทุกการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ